เอาแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับผมเช่นเดิมนะ อี พี นี่ก็เป็น อี พี สองนะต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผม ผมก็จะมาวาดสปีกเกอร์แมนนะ มา วันนี้ไม่ตัดต่อแหละ จะตัดต่อแค่ อันที่จำเป็นนะ เชิบ มันจะไม่สวยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมซูมให้ด้วยมันยากอะผมถือมือเดียวกล้องแล้วก็วาดไปด้วยอะ มันลำบากอะ เค หัวก็ได้แล้วนะแต่ข้างบนพวกนี้ค่อยวาดที่หลังนะ ผมก็วาดแบบนี้เป็นประจำ แต่ผมจะไม่ลงสีนะขี้เกียจ คันยุงกัด โอเค ตรงนี้จะเป้หน่อยนะทุกคน นี่นะ เชิบ นี่ ผมเห็นมันจะมีเอวนิดหน่อย สปีกเกอร์แมนอะ คือผมบอกแล้วผมวาดเองกับมือ ชึบ
Thì cái bị mẹ giờ mấy thầy nha.
เฮ้ยทำไมตรงนี้เอียงจังวะ
Biết mà đấy
ช่างเถอะ
vô nhé.
มันก็จะเอียงหน่อยนะ ทุกคน อ้ายุงกัด โอเคนะ อุ้ยทุเรศ นี่นะก็ได้ประมาณนี้ แต่มันจะไม่ค่อยสวยผมวาดมือเดียว
มันติดเลยเหรอวะ
โอเคแล้วก็จะมีเสียงตาผมด้วย ดูก่อน โอเคนะ โอเคก็จะเสร็จแล้ว
นี่เอาไปเก็บกันนะ เรียกว่าอะไร ปืน ปากปืนนี่
มันจะมีสีตาผมกับหน้าผมหน่อยนะ
ขายบ้านนะ
ก็ขออภัยด้วย ก็จะเสร็จแล้วเลือกปืนก็แบบนี้
ดินดุนนะมาไว้มาไว้ข้างล่างเนี่ยทำอะไรเนี่ย ข้างล่างเนี่ยดินดุนน่ะแต่ว่าไอ้ดีๆเนี่ยใส่ขมังไว้ก็ได้ที่ผ้าแล้ว
ผมก็วาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ โอเคเหลือปืน เหลือปืนกับไอพ่น มา let's go
แล้วพอตัวนี้ที่คนนี้
ชึบ ชึบ เสร็จแล้วหนึ่งกระบอก เสร็จแล้วสองอย่าลืม มันจะมีแบบนี้ด้วยนะ ทุกคน เนี่ยมันจะมีแบบนี้ โอเคไอพ่นมันก็จะเป็นแบบนี้ผมจำได้ โอเคนะก็เหลือวาดไฟนะ เหลือวาดไฟนะ ยุงกัดอยู่นั่นแหละ ก็จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว โอเค โอเคนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ไปเลย